อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดี
สวัสดีจ้า
FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่ก็มาพอกันอีกแล้วกับเจนนี่โจโชว์แซบค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บคือเก่านั่นล่ะแต่เช้า
นี่ว่า มื้อนี้มาพอกันกับสาวซากับสาวลือกับพี่น้องค่ะ
สาวซากับสาวลือ
เขาลือว่าเธอหนีเที่ยวเอ้ยเธอหอยเที่ยว
อืมอยู่ว่าอะไรทาง
<laughs> แต่ว่าเขาทราบว่าเธอสวย
แม่นอยู่ดอก
มื้อนี้สาวซาสาวลือมีหยังให้พี่น้องสู่พี่น้องกินค่ะพี่น้องค่ะ ตับหวานค่ะพี่น้องฝีมือนางเบิ่งหนุ่ม
ตับหวานนะจ๊ะ กับผักคือเก่านั่นล่ะ
เบิ่ง เบิ่งตอนตับนางพี่น้องค่ะว่ามันเลือดดำน้ำตอนไงอุบัติลง
อืม อืมต้องกินจั่งซี้
แล้วก็เดี๋ยวผักพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็
นี่ก็ ผักคือเก่ามีหยังแหน่
ผักงามงามเบิ่งนะพี่น้องมีผักซี่บักพริกไง
พู้นน่ะ เหือซวง
บักพริกหน่อยก็มีค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็
มากระโปกอีกกหน้าโถ่
สะระแหน
อืม
แล้วก็ผักกาด
มีเบิด
โอเคมีเหมือนทุกอย่างมีหอมหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องค่ะ
เอ้า มีเบิดพุ่นน่ะแซ่บคักบัดนี้โอ้ยแดง
มากินน้ำกันมีหอยบักเขือเทศกับมาเห็นยังกับบ่ฮู้คือกัน
อืม ก็สิกินไปนำเบิดนั่นล่ะ สดก่อนบัดนี้ แต่ดู
นี่น้ำพี่น้องเหรอ
อืม
ของโปรดกินนี่เลย
มันเข้มดีแท้
หัวหอม
อืม
ข้าวเหนียวเก้าพี่น้อง
ข้าวเหนียวคือเก่าล่ะ ลูกข้าวเหนียวก็บ่คือลูกข้าวสาร อืม
มาเด้อจ้าทุกคนกินน้ำกันพี่น้อง
อืม
FC ของเจนนี่น้ำทุกคนเลยค่ะ เจนนี่เอิญทุกคนนะคะ
กรอบลงอ่ะอืมอืม มันใช่ก็อืม มันเข้มดีครับ อืม
แบบคือหูทอดพี่น้องครับ
ไม่พริกหน่อยเท่าไหร่ กินชิมกัน ป้าปากคันหน่อย อืม
ผักชีงามงาม
อืม
คนขายกันรอ
คนขายกับผู้บ่าวนั่งนั่นน่ะ เพื่อนหยอกกันอยู่ มันบ่ขอเบอร์โทรกันบ่
หายไล่ไปแล้ว
อืม
หายตั้งแต่มือนั้นมามือแล้ว
อืม อืม อันนี้อยู่จนเฒ่าบ่ได้เด้คน
เห็นเงียบๆอย่างเงี้ยแดกเรียบนะจ๊ะ
นี่อยู่เป็นปีหัวจักมันเป็นปีแล้วบ่เคยบอกบ่เคยให้ไล่ของไล่
กินเราแล้วเธอเนาะ
อืม อืม
เธอแลกกลางคืนฉันแลกกลางวันไงแลกคนละโซนกัน ถ้าไปโซนเดียวกันบ่ได้ค่ะพี่น้องครับ
อืม
ผีเป้าไปโซนพี่เป้าไปโซนเดียวกันบ่ได้ค่ะแสงมันสิส่องกัน
น้ำคุ้มเลยนี่มูนอุ้ยปุ้ย อืม ไปเช็ดน้ำตา
วันเลือดดำน้ำไปดีที่พี่น้องเบิ่งตอนย้ายใหญ่
คอยเฮ็ดจังซั่นล่ะอืม ใส่เบิดต้นโลดหากบ่ต้องเหลืออืม อืม
แซ่บแซ่บอยู่พี่น้องฝีมือนั่ง เดี๋ยวเบิ้งมีปัญหาอย่างเดี๋ยวเบิ้งหนา
เดี๋ยวมึงเขา
บอกว่าเอาไล่ผู้บ่าวสนิทถ้ามาเป็นเดี๋ยวเบิ้งหนา
อืม ต้นไผ่ก็ใส่เป็นต้นรถ
มาทานย่ำเจ้าของออกไปข้างนอกเขาก็ว่าอย่าง เผ็ดปลาลายดอกพี่น้องเผ็ดหน่อยๆลองกินมือแล้วแซ่บเอาไปลวกก่อนจะได้พี่น้องคะเอาไปนึ่งเอาต้มก็ได้
อืม
แต่กินนี่มักกินสด แล้วกินนี่จะกินแต่เบิ้ง ปีหัวก้นตายวันนั้นด้วยบางพี่น้องคะ
อืม
แซ่บป่ะ
อันนี้กินทุกกันเหรอวะ
พริกทอดพี่น้อง
มันยอมแพ้
เอาส่วนแก้ว
กันเลยบ่
บอกกันมันจะเอา
ฮะ
จิตแรกหนีบก้อนกันได้ใช่หรอ หนีบ
มันแซ่บเลยเนาะอืม
กัน แซ่บเลย
หวานเนาะ อืม
นี่คือหวานๆเผ็ดๆหวานๆครับพี่น้อง
อืม อืมใส่เข้าไปอืม อืม
เผ็ดๆหวานๆออกสมๆหน่อยนึง
อืม หวานเนาะ
มันจะติดใจ
แซ่บ เกิดมาผ่านมาเคย
มือหนาจะว่าซื้อมาอีกเนี่ยเอื่อยใช่ไหม
อืม ไปข้างนอกกับผู้บ่าวสาวผู้สาวลื่นล่ะห้องแต่ก็ใช่เห็นผู้สาว ฮัลโหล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 ผู้สาวเห็นปะ
ก็เห็น
ฮัลโหลมันโตอย่างนั้นนะ ต้องกินเข้าไปหรือกินแก๊บ
ฮัลโหลเขาบ่เคยเห็นโตอหย่างบ่เห็นบ่น้อยๆที่เขาไปซื้อมาของเขา
ฮัลโหลพวกเจ้าเอาได้บ่เจ้ากินยังเป็นอาหารเหรอ คือเข้มนะ
กินผู้ชายเป็นอาหาร
แล้วสดเลย
คือของสดมันก็เข้มป่ะ ก็ดีก็มันเหนียว
ดูสิ ต้มน้ำหนาลูก
อืม
มันกินค้อนมัน
แบบอยู่
วันนี้ปิ่งรถแต่แม่ใหญ่อีปิ่งวันนี้ปิ่งข้าวรถ
ยกนิ้วให้แซ่บ
ก็เป็นปิ่งข้าวเนาะตัวปี มาได้กินลาบอีปิ่ง ขึ้นเนาะ
ได้ไปถึงข้าว
อืม อืม
แบบมันบอกกรอบว่ะ
อืม
มันทอดกรอบเป็น
มันบ่ได้กรอบ ไม่อมน้ำ
มันแบบ
คุณยังไงที่มันจะยากเนี่ย ครับ
เศร้าหรอปะ เศร้ายัง เศร้าปะเศร้าปะเศร้า เศร้าแล้วโอเค Good girl
เต็มหนาได้แบบนี้ อืม
อ่างพี่น้อง
อืม คือจังไรคืองู
ตอนแรกๆก็งามพี่น้องมึง
ก็ใส่เข้าไป
งูปองออก
งูสามเหลี่ยม
งูอย่าง
งูสามเหลี่ยมงูทำท่านเลยไล่คือ <coughs> สามันเท่ากับงูทำทาน นะ
ไม่เคยเห็นงูทำท่าน
อะไรปองสีดำสีแดงนี่แหละ มันไม่เป็นปกติมาปากในหู
ก็เคยเห็นงูแม่
น้ำขึ้น
ก็เคยเห็นงูแม่ซอยปะ
โอ้
ที่ว่าขาดตัวนึงแล้วมันมาอีกเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยในพ่นเดี๋ยวเต็มสร้างสามสิบแลนด์ฮะ
มันจะกินเลือดนะ
เป็นนิดหน่อย น้ำตาลไม่ถึงข้อเหลือง
ฉันเป็นคนที่ย่านงูที่สุด ตายเราก็ยังย่านประกล้าจับ
มางูแลนใส่หรอกก็อยากจะบ่ได้
ย่าน
งูหยังงูเห่ามักกัดเลย โอ้มันเข้ม
งูดังเหียจะยิ่งยันเนาะ งูรัดคืออยากงูรัดแต่ตัวน้อยๆยาวให้เป็นตะยันน่ะมันไม่มีพิษดอกแต่ว่ามันแล่นเร็วๆน่ะ น่ากินกระเทียม
งูสิงงูดังแหไล่จับหางแจ้ง
แต่ว่าแต่งูตาเดียวโอเคบ่ย่านอันนั้นนะ เอาอย่างบอทำหนีเลี้ยวมึงน่ะ
มัน
ตีแขวรุดได้เนี่ยบ่เลี้ยวเลี้ยวหนาว
ถ้ามันโดดซักนะเสียกระต่ายกระเจ็บอย่างนะเจ็บนะงูตังเดียว
อ๋อเขาเป็นพังพรเขาขาบคอมันหลุดอ่ะ มันเก่งปานใดก็สู่พังพรไปได้ดอกงูตาเดียวน่ะ
เดี๋ยว นี่พังพอน
มันต้องอยู่ใต้อำนาจของพังพร
นี่พริกดิบใส่พริกแห้งกัวใส่เข้าไป แซ่บครับ
เขานุ่มดี
เวลากินน้ำไฟยังบ่ต้องลืมหน้าใส่สิเลยนี่ค่ะ
เพราะว่ามันง่ายมันกินได้หมดเลยพี่น้องค่ะ
น่าใช่
มันอ่อน
เผ็ดแล้ว
เผ็ดกับคำ
มากัดไปครับ
กินนี่ต้องกินพริกสดน้ำพี่น้อง
พริกแห้งก็มีพริกสดก็มีน่ะ
ไม่ทั้งพริกแห้งทอด พริกสดพริกหยวก
ตายไปเลย ใบไม้ใบอะไรก็กินใบแห้งก็กินได้ใบดิบกินได้เบิดละ
<coughs> กินบ่ได้แต่ใบตายมา
ใบสั่งแลนไปแลนมัน
<laughs> ใบสั่งน่ะย่าน
ยังไม่มีเงินจ่าย เอาไม่ยังจับอย่างไรคะ
รถงามเกินรถไม่เกิน
จับ จับอย่างใบสั่งอย่างเพราะกระเทยต้องจับอย่างนั้น ทำไมต้องจับพวกหนูคะเพราะว่าพวกเธอเป็นกระเทยไงต้องจับเอาดูนั่ง
ที่จับไม่ได้เกี่ยวกับรถใช่ไหม
อยากเบิ่งคือ ไหนโชว์นมดิ นมไหนจ๊ะ ก็ได้จ้ะเปิดออกปลอม
นมมือถือไงนมมือถือของยายนกเป็นฟองน้ำนะ
เออ
ใส่แล้วก็
เออ
ยำแรกก็ถอดซัก อาทิตย์หนึงก็ซักทีนึง
นั่ง
<laughs> นมมือถือนั่ง กินมันต้องกินผักเรา
กับพยายามนี่นะ
มันต้องมันเรือนตาเบิ้ง
ไฟแมวปิด ไป
ก็ถึงเมื่อเรากินเมื่อใกล้เราใกล้เรา เก่งมากเร็วๆอุ้ย อีกสองคำ กินมาพริกปลากินไอติมแท่งเนาะพี่น้อง
ไอศกรีมวอล มันเลยกินแต่หยาแต่นี่อยากเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลยว่าง่วงงามกู กินแต่หยา
กับพี่น้องเพิ่นมาเขากินยากินผักนั่นล่ะ
กินหยาใส่กับตับดิ
พี่เพิ่นติดตามเขาเพิ่นก็มาเขากินผักนั่นล่ะ เพิ่นบ่ได้มามักที่หนังหนาเด้ <laughs> งานสวยสมบัติที่ว่าเพิ่นติดตามอยู่ว่าเป็นพ่อเสื้อสวยสมัครบ่พี่เพิ่นติดตามเพราะผัก
คือหลายได้ผักเลยต้นซ่อนนะผักมันต้นอย่างเนี้ย ถ้าเดี๋ยวมันต้นสนบ่ ต้นสนเนาะ ต้นนั่นบ่
คล้ายๆต้นไม้ฝรั่ง
ต้นเส้นผมเนี่ยนะ
เนี่ยคล้ายๆต้นอันนี้
ต้นสนเส้นผมอยู่ทะเลใบมาเท่านะนะครับนะ
มาดูจากโยดูจากโย ต้นเข็ม
อันนี้ก็ต้นซัก งาซักนะซักกล้องดีก็ซักเข้าไปในปาก นอกเข้าไป ผู้ใดไม่เวียกกับเขามาด่าโลดมวน
มีคนด่าหรอกคนขี้คร้านด่าหรอก
แล้วสุขานเขาด่าด่าโลด มาก มวนเนาะ
ถ้าเขาบ่ตอบโต้เพิ่นครับ <coughs> วันกินเสาโรมันพี่น้องเขา
พ่อแม่ เนี่ยครับแบบอืม อืม
หมองนี้มันจะหวานพี่น้อง
อืม
หมองนี้จะคือหอมมันเท่าเผ็ดเผ็ดหินหิน
อืม
แล้วตรงนี้มันจะหวาน หมองหัวมันเลยพี่น้องค่ะ
อืม
หัวยังหวานเบิดทุกหัวนะคะพี่น้อง
หัวอะไรนะจับ
หัวจอยก็หวาน
อืม
แม่นบ่
อืม
ต้องถามนั่งค่ะนั่งสันทัด
ขยายเนาะดิ
<laughs> วิตามินซีของกระเทยมาเป็นที
อืม อืม
ได้เวลารับยา
ขาปั๊บ
<laughs>
อ้าปากอืม
ข้าวเราไปจากปล่อยซิ
อืม ย่ำยามันกำลังเข่ามันก็เป็นกระเด้อขึ้นพอดียาเบอร์นี้มันถึงหย่อลงอดปอดยาเบอร์แรหมดเวลา
อืม อืม
กลืนกับเรื่อยๆอืม หวานจ๊ะจ๊ะ
ผักลายๆมึงจะกินผักยังก้อนพี่น้อง
อืม อ้าวก็กินมาพริกเตรียมตัวไต่แล้ว อืม เขาย่างกินนั่งเบิดล่ะ
อืม
อืม อืม อืมพริกบ้าง มันสิละพี่น้องเอ้ยกินนั่งก็ได้ บ้านว่าเขากินหยังเนาะ กินตับหมูตับไต
อืมนี่อ้อม
อืม
นี่อร่อยผักกันอยู่
ไทย บ่เป็นไร มันเป็นคืนๆเป็นเน่นๆนี่เนี่ย
อืมอืม
ผมมากเลย
คือผักสลัด
อืม มันเป็นหินๆสำหรับใคร มากินผักกาดหินมันหลด อืม แต่ติมันก็แซ่บอยู่เวลากินน่ะมันลำบากตอนนั้น อืมกินได้อยู่บัดสุดท้ายคือปัญหาตอนนั้นผ่านไป2 ชั่วโมง นั่งเฮ็ดเซเว่อยู่มานั่งก็บ่ติดย่างอ้อมเรือนอยู่
เอากดๆมันคือแชร์แบบนี้
น้ำก็ขึ้นตาราง อืม อืมพี่น้องเออ อืมครับ สองอย่างอืมกับเผ็ดเนาะ
อืมข้างนอก ลงมาแต่
ใบสตรอเบอรี่
มาบอก
อืม ใบสตรอเบอรี่
อืมอืม คือข้างนอกเนาะ
เขาเก็บพร้อมกันนะ เปิด
รถครั้งเดียวกันมาเก็บ
อืม
หืม โรงงานเขาแพ็คมาก
บ่ผมท่าเก่าแหละแต่สุดท้าย คุณน่ะเกิดเองเทงสบายเป็นยัง
อย่าตัดเด้อคลิป
แล้วก็อิ่มเลยเนี่ย เห็นมันกวยไปกวยมาสิต้นงาไผ่มาสิกวยไปกวยมาก็กันสะอ้าง
คลิปของเจนนี่มันตัดมันเวลามันยังแรงสินะแล้วเจนนี่เลยบ่ฮู้ว่ามันตัดปกติถ้าคลิปตัดในเวลามันก็สิหยุดนะพี่น้องอันนี้มันบ่หยุดมันแล่นไปเรื่อยๆเฮาก็เลยบ่รู้ว่ามันตัด
อืม อืม เนี่ยไปเมื่อนะมันเหนียวก็กิน นุ่มมู่นะบ่กินหมด ไม่ล้าหรอก เห็นปะ
อืม
เนี่ยเอาไปเมื่อน่ะไม่ไปบ้า มันแซ่บ อืม เขาแล้วบ่ต้องล้างมือดอก เฮ็ดหัวข้างในปั๊บแปะปุ่น
มาหน่อย
อืมต้อง คุณเนาะ อ๋อไข่
เอาแก้วเฮียนเนาะ
คือกัน
ไม่ได้น้อย บ่มักล้างมือติ
ไปนอนมานี่นี่
ถอดแล้วเดา
ไปนอนย่ำขึ้นหนูมาจ่อมือบัดนี้เนาะ
ผมมันหนา
คอยตลอดเลยคอย อืม ขนาดกำงูเนี่ยเขามาหนูกรอบได้ จริงครับ หาอะไรหนูเนาะ จริงเหรอ
อืม
ไปไล่หนูข้างหน้า
บ่เคยไล่หนูไม่แต่ไปขุดเอา
ก็ไล่หนูแหละไปคุดแล้วมันก็แล่นออกแปลกมันนั่นน่ะ จบเลย
บ่ไล่เดี๋ยวไปถือคู่ไอ้เพิ่นคู่ของ
หนูละสิไล่เจ้าสันบอกเออ
ถือแนว <laughs> ไปถือแนวใส่เพิ่นซื้อแลบ่ทันหนู
ไปยืนในหนู
มันน้อยๆไกลๆมันก็ขี่สี่ขี่โค้งอย่างที่นี่เออ
เนี่ย
ก็ยังไงเป็น
คือหุ่นเลิศเถอะ
โอทีโอเปียนี่
แต่ก่อนหุ่นนั่งแบบเดียวเลิศ
มันบ่มีสิกินตะกี้มันเลยจอยมันเลยผอม
ข่อยยังคัด กันนั่นแหละจ้อยบ่ได้สนกันว่า